สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนมาต่อชุด kit Hybrid Off Grid Inverter นะครับ ตัวนี้รับไฟฟ้าแล้วก็รับแบตเตอรี่ 48 โวลต์นะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นหม้อแปลงนะครับ ขนาด 5 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็บอร์ดนะครับ แล้วก็พัดลมนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นอินดักเตอร์นะครับ เมนบอร์ดนะครับ ต่อขั้วเป็นขั้วลบนะครับ ต่อมาก็เป็นขั้วบวกนะครับ ต่อมาก็เป็นสายหม้อแปลงนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นอินดักเตอร์นะครับ การต่อนะครับ เราก็ต่อสาย ฝั่งนี้ก็จะเป็นสายยาวของหม้อแปลงนะครับ ซึ่งต่อกับเมนบอร์ดฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ต่อเข้าไปนะครับ จืบจืบเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นฝั่งอินเวอร์ ทีนี้ก็จะเป็นฝั่งอินดักเตอร์นะครับ อินดักเตอร์ก็จะต่อฝั่งขวามือนะครับ ถ้าเราต่อผิดนะครับ อาการเครื่องก็จะทำงานผิดพลาดนะครับ ต่อเข้าไปจืบเข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็มาต่อจุดร่วมของโช้คกับหม้อแปลงนะครับ โดยใช้น็อตตัวผู้ตัวเมียนะครับ ขันยึดติดด้วยกันนะครับ แล้วก็ใช้ประแจย้ำให้แน่นนะครับ ทีนี้ก็จะมีสาย output นะครับ สาย AC นะครับ ต่อตัวนี้ก็คือต่อแท็บนะครับ สีแดงนะครับ ตัวนี้ต่อ N นะครับ สีดำนะครับ เราก็ต่อสีดำก่อนนะครับ ต่อ N นะครับ แล้วก็ต่อสีแดงนะครับ เป็นแท็บของหม้อแปลงนะครับ โอเคนะครับ พัดลมนะครับ พัดลมมีต่อ 2 จุด จุดนี้นะครับ ก็คือจุดละตัวนะครับ จึ๊บเข้าไปนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ จึ๊บเข้าไปนะครับ สุดท้ายของเราก็จะเป็นจอนะครับ จอก็จะมีที่เสียบนะครับ มีซ็อกเก็ตให้เสียบนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ การต่อก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครนี่ก็ต่อแบบนี้ได้เลยนะครับ ต่อง่ายๆเลยนะครับ ชุด kit Hybrid Off Grid Inverter นะครับ มาถึงขั้นตอนการทดสอบนะครับ ผมก็ใช้ switching ในการทดสอบนะครับ ปล่อยไฟเข้าไป 54 โวลต์นะครับ ปุ่มกดก็จะมีปุ่มนี้นะครับ กดแช่ไว้นะครับ ประมาณ 2-3 วิจนเครื่องติดขึ้นมานะครับ แล้วเขาก็จะปล่อยไฟ AC ออกมานะครับ ดูจากสัญลักษณ์นะครับ ก็คือแบตเตอรี่ไปหาโหลดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ การต่อใช้งานพัดลมหมุนปกตินะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจหรือสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับ สวัสดีครับ